สวัสดีครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Ajarn A Channel หรือ PMI Academy Pro นะครับก็วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการวางแผนและการจัดการงบประมาณ และทรัพยากรในโครงการนะครับ พร้อมทั้งยกตัวอย่างจริงที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ โดยโดเมนนี้ก็เป็นโดเมนที่ สอง เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่อง process เป็น task ที่ ห้า แล้วนะครับ ในเรื่องของ Plan and manage budget and resource โดยส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการประมาณงบประมาณนะครับก็คือ estimate budgetary นะครับ needs based on the scope of the project and lesson learned from the past project นะครับก็คือเราต้องเริ่มต้นวางแผนงบประมาณนะครับ เราก็ควรจะเริ่มจากการประเมินความต้องการด้านงบประมาณนะครับ budget โดยอิงจาก scope ของโครงการ และ lesson learned หรือบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากโครงการที่ผ่านมานะครับโดยตัวอย่างเช่นนะครับในโครงการในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์เช่นเคยนะครับที่เราเคยทำมาเนี่ยเราก็อาจจะได้เรียนรู้ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการ test ทดสอบระบบมักจะสูงกว่าที่คาดการไว้ใช่ไหมครับดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มงบประมาณในส่วนนี้เพื่อรองรับการทดสอบที่มากขึ้น โดยสิ่งที่ควรทำก็ต้องมีการวิเคราะห์ scope ของโปรเจกต์ของโครงการอย่างละเอียด แล้วก็ทำการรวบรวมข้อมูลจากโครงการที่คล้ายกันในอดีตรวมเข้ามานะครับแล้วก็วิเคราะห์เราอาจจะต้องใช้เครื่องมือแล้วก็เทคนิคการประเมินเช่น การประมาณแบบ PERT นะครับในหัวข้อ PMP เดี๋ยวได้มีเนื้อหาในการเรียนการสอนนะครับหรือการประมาณจาก Expert Judgment หรือผู้เชี่ยวชาญนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการประมาณงบประมาณนะครับในส่วนที่สองนะครับเขาเรียกว่า anticipate future budget challenge นะครับก็คือการคาดการณ์ปัญหางบประมาณในอนาคตนะครับซึ่งในการคาดการณ์ปัญหางบประมาณเนี่ยเราก็ควรจะพิจารณาปัจจัยต่างๆนะครับที่อาจส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในอนาคตนะครับตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยู่ในโครงการก่อสร้างอาคารใช่ไหมครับหากเรารู้ว่าราคาวัสดุก่อสร้างมักจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลดังนั้นเราก็ต้องสามารถวางแผนซื้อวัสดุล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มค่าใช้จ่ายนี่คือการ forecast future นะครับโดยสิ่งที่ควรทำนะครับเราก็ควรจะติดตามแนวโน้มตลาดและปัจจัยภายนอกที่อาจส่งผลต่อค่าใช้จ่ายเห็นไหมครับแล้วเราก็ต้องเตรียมแผนสำรองสำหรับการจัดการกับความไม่แน่นอน contingency reserve หรือเผื่อ buffer ไม่ว่าจะเป็นด้านเวลาหรือด้าน budget ก็ตาม ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่ สาม นะครับ ก็คือการติดตามและปรับปรุงงบประมาณ อันนี้เขาเรียกว่า monitor budget variations and work with governance process to adjust as necessary นะครับ ก็คือการติดตามการใช้งบประมาณอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถตรวจสอบและปรับปรุงการใช้งบประมาณได้ทันเวลานะครับ ตัวอย่างเช่น ในโครงการปรับปรุงระบบ ไอ ที เนาะ Infrastructure ไอ ที ภายในองค์กรเนี่ย เราก็จะใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการโครงการ เพื่อติดตามค่าใช้จ่ายในแต่ละเฟสของโครงการทำให้สามารถเห็นภาพรวมและทำการปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อาจจะเป็น estimate at complete budget at complete แล้วลองดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วอาจจะก็จะปรับปรุงงบประมาณที่เกิดขึ้นนะครับ โดยสิ่งที่ควรทำนะฮะในหัวข้อนี้ก็คือ เราอาจจะต้องใช้ซอฟต์แวร์การจัดการโครงการ Microsoft Project หรืออะไรก็ได้นะ Jira ที่สามารถติดตามค่าใช้จ่ายได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นทำเป็น dashboard หรือทำรายงานสรุปการใช้งบประมาณเป็นประจำนะครับ เช่น รายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับ แล้วก็ประชุมกับทีมงานเพื่อปรับปรุงแผนงบประมาณตามความจำเป็นนะครับ ส่วนในส่วนสุดท้ายนะ Plan and manage resource นะครับ คือการวางแผนและการจัดการทรัพยากร ทรัพยากรไม่ใช่เพียงแต่เป็นคนเท่านั้นฮะ อาจจะเป็นเรื่องของ material หรืออุปกรณ์เครื่องมือ equipment ต่างๆ ด้วยนะครับ เพราะว่านอกจากการจัดสรรงบประมาณ การวางแผนและการจัดการทรัพยากรก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมั่นใจว่ามีทรัพยากรเพียงพอ และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวอย่างเช่น ในโครงการจัดการทำงานวิจัยเนาะ research project นะฮะ เราอาจจะได้ทำการวางแผนใช้บุคลากร โดยจัดสรรงานให้ตรงกับความสามารถและความเชี่ยวชาญของแต่ละคนนะครับ โดยสิ่งที่ควรทำนะครับ เราต้องมีการวางแผนใช้ทรัพยากรอย่างละเอียดนะครับ ติดตามการใช้งานทรัพยากรและปรับปรุงการใช้ทรัพยากรตามความเหมาะสมนะฮะ เราต้องมีการมอนิเตอร์ตลอด และนอกจากนั้นนะทรัพยากรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมีการพัฒนาความสามารถของทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่ topic หลักๆสำหรับในการวางแผนและ manage งบประมาณและก็ทรัพยากรนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือว่าการวางแผนและการจัดการงบประมาณและทรัพยากรเป็นกระบวนการที่ต้องใช้การวิเคราะห์ และการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องมีการประยุกต์ใช้บทเรียนจากโครงการที่ผ่านมา และเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำที่จะช่วยให้โครงการประสบความสำเร็จนะครับ ก็ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ task ที่ ห้า นะครับ หากคุณชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของ Ajarn A Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ